สวัสดีครับ เชฟจอมหอมครัววันนี้มาสอนทำน้ำจิ้มหมูกระทะนะครับ มีหลายๆคนเนี่ยทักเชฟเข้ามาเยอะเลยนะครับ อยากจะได้สูตรน้ำจิ้มหมูกระทะ วันนี้เลยเอาสูตรเด็ดร้านดัง น้ำจิ้มหมูกระทะมาบอกกันเลยนะครับ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ได้อีก เริ่มด้วยใส่พริกแดงจินดา ร้อยกรัมนะครับ กระเทียมอีกร้อยกรัมครับ เริ่มปั่นให้ละเอียดเลยนะครับ ตักพักไว้แล้วมาเริ่มทำขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ คั่วงาขาว สิบห้ากรัมครับ คั่วจนเหลืองหอมตามที่ต้องการเลยนะครับ แล้วตักพักไว้มาเริ่มขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ ใส่น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมครับ น้ำตาลมะพร้าว สองร้อย กรัม เกลือ ห้าสิบ กรัม น้ำเปล่า สองร้อย มิลลิลิตร ครับ น้ำส้มสายชู หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร น้ำกระเทียมดอง สองร้อย มิลลิลิตร จุดไฟเลยนะครับ แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ จนส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเข้ากัน แล้วก็มีความหนืด จนเป็นที่พอใจนะครับ พักน้ำจิ้มของเราให้เย็นก่อนนะครับ แล้วค่อยใส่พริกกระเทียมลงไป ตามด้วยงาขาวคั่วครับ และผักชีซอย เสร็จแล้วครับ น้ำจิ้มหมูกระทะสูตรเด็ดของเรา รสชาติจะมีความเปรี้ยวเค็มหวานนะครับ สามรสเลย ลองนำไปทำกินกันดูนะครับ รสชาติเนี่ย ปรับตามใจชอบได้เลยนะครับ อร่อยแน่นอนครับ เดี๋ยวเชฟขอไปทำหมูกระทะกินก่อนนะครับ